ไม่รู้ว่าต้องฝึกด้วยเหรอ ถ้ามีใครสักคนส่งมีดเล่มหนึ่งให้คุณ แล้วบอกว่าให้เอาไปไว้ที่ไหนก็ได้ คุณจะกล้าถือมีดเล่มนี้เข้าไปใกล้ๆลูกไหมคะ รับรองว่าไม่ค่ะ ไม่มีใครกล้าคิดที่จะทำแบบนั้น เพราะด้วยความรักเราอยากปกป้องลูกให้ปลอดภัย และไม่ต้องการให้มีอันตรายใดๆ เกิดขึ้นกับลูกเลย แม้แต่นิดเดียว แต่คุณรู้อะไรไหมคะ มีอีกสิ่งหนึ่งที่เชือดเฉือนได้ อาจไม่ได้ทำให้เกิดบาดแผลที่กาย แต่สร้างรอยแผลฝังลึกในใจ และเราทุกคนใช้มันทุกวัน ใช้กันตลอดเวลา รวมทั้งถูกกระทำจากคนอื่นด้วย นั่นก็คือคำพูด ในหนังสือ Between Parent and Child ดอกเตอร์แฮม จีนอตผู้เขียน และนักจิตวิทยาชื่อดังกล่าวไว้ว่า หมอใช้มีดเพื่อผ่าตัดเพื่อรักษา ก่อนจะใช้เป็นต้องฝึกฝนอย่างระมัดระวังต่อเนื่องนานหลายปีจึงจะเชี่ยวชาญ ไม่มีทางใช้ common sense หรือประสบการณ์ โดยปราศจากการฝึกฝนเพื่อผ่าตัดรักษาคนไข้ได้ แต่กับคำพูดที่เราพูดกับลูกทุกๆวัน เราไม่ทันตระหนักถึงพลังในด้านทำลายล้างของมัน จึงใช้เป็นประจำจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่แค่ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเรากำลังครอบครองอาวุธที่แทงทะลุเชือดเฉือนเข้าไปถึงใจ จึงใช้มันโดยไม่ทันระวังตัว เพราะฉะนั้นต่อจากวันนี้ขอให้คุณเป็นจุดเริ่มต้นในการเลือกใช้คำพูดที่ดีกับลูกนะคะคำพูดชื่นชม คำพูดยกระดับจิตใจ คำพูดสร้างกำลังใจ ถึงแม้ตอนนี้ลูกของเรายังเด็กยังตัวเล็กๆ แต่เขาก็มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ และต้องการการยอมรับจากพ่อแม่อย่างมาก พูดกับเขาดีๆ สร้างชีวิตของเขาให้เป็นเลิศด้วยคำพูดของพ่อแม่ เพราะลูกเกิดมาให้รัก เพราะลูกเกิดมาให้เราได้ฝึกทักษะของการเป็นผู้ให้ ให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทน และคนที่จะทำเรื่องนี้ได้ดีที่สุดคือคุณนั่นเองค่ะ เพราะคุณคือคนสำคัญในการสร้างคนคุณภาพรุ่นต่อไป